ไขความลับที่ว่าทำไมบางคนถูกลิขิตมาให้เป็นคนที่ร่ำรวย แต่ทำไมบางคนถูกลิขิตมาให้ลำบากยากจน ข้นแค้นเหลือคณา เราย้อนกลับไปดูนะคะว่าสมัยเด็กๆนะคะ เรามีพฤติกรรมแบบไหนนะคะ เราฝังใจกับเรื่องของการเงินการทองไว้แบบไหนนะคะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นตัวการที่ทำให้ความคิดแล้วก็พฤติกรรมของเราอะ ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้จริงๆค่ะ เราต้องมาประกาศเจตจำนงกันใหม่ค่ะ เปิดแฟ้ม ความมั่งคั่งร่ำรวยได้แล้วนะคะ วันนี้ที่นี่เร็วๆนี้ ใครพร้อมเปิดแฟ้ม รับปีใหม่ที่จะถึงนี้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ แววว้าวออนไลน์จะพาคุณก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ